ผมเคยพูดไปแล้วทีหนึ่งช่วงหนึ่งที่ชุดใหญ่กับซีเกมมันทับซ้อนกันอยากได้แชมป์ซีเกมแชมป์อาเซียนอะไรสักอย่างเหมือนกันแต่ว่ามันต้องหาวิธีทางแก้ไขผมจะพูดได้ชัดเลยคือใช่เราต้องก้าวข้ามผ่านอาเซียนให้ได้แต่อาเซียนมันก็ต้องได้เหมือนกัน จะไม่ได้ก็ได้แต่มันต้องมีการบริหารจัดการหรือการเคลียร์ชัดๆให้ภาพมันชัดตั้งแต่แรก
อืม อื
ว่าคุณจะใช้ชุดไหนเล่นคุณจะหยุดหลีกหรือไม่หรือเปล่าหรือคนที่ติด
ม อืมอืม
พักเลยไหมเล่นเฉพาะทีมชาติอย่างเดียวคุยกับสโมสรให้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าถ้ามันวางแผนล่วงหน้ากับเขาตั้งแต่แรกอะผมว่ามันสามารถทำได้แต่สุดท้ายเนี่ยเราจะไปคุยกันแบบระยะเวลาสั้นๆกระชั้นชิดแล้วสโมสรก็เตรียมตัวไม่ทันสโมสรไม่มีคนเล่นแทนคนนี้
เออ อืม เออ
อะไรเงี้ยฮะมันก็เลยจำเป็นต้องเอาคนนี้เล่นทั้งบอลทีมชาติด้วยทั้งสโมสรด้วยซึ่ง ผมว่ามันไม่มีที่ไหนในโลกทำแบบนี้
อืม
ซึ่งผมว่ามันอยู่ที่การบริหารจัดการและการวางแผนล่วงหน้าถ้าคุณใส่ใจที่จะทำหรือต้องการที่จะให้มันออกมาดีที่สุดอ่ะผมว่ามันทำได้ผมว่าผมเรื่องในสนามอ่ะมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ฟุตบอลเนี่ยไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนหรือคุณจะอ่อนแค่ไหนคุณสามารถแพ้ชนะกันได้หมดเลยในสนามอ่ะ
อ่า อืม
เออ
อืม
อ่า
วิธีการเนี่ยมันจะเล่นแบบไหนก็แล้วแต่ถ้ามันชนะมันก็คือจบแต่ถ้าไม่ชนะคือก็คือจบเหมือนกันแต่ว่าผมว่ามันอยู่ที่เรื่องของการบริหารจัดการมากกว่า
อืม อืม อืม
สุดท้ายทุกครั้งมันอยู่ที่การบริหารจัดการเรื่องตัวผู้เล่นหมด
อืม
อย่างให้คณะคำยกง่ายๆวันนี้เตะ90นาทีกับเมืองทองพรุ่งนี้ต้องไปเล่นทีมชาติอีกเกมหนึ่ง
เออ
ซึ่งผมถามว่า เฮ้ยมันใช่เหรอ การ recovery ไม่ถึง24ชั่วโมงมันไปเล่นอีกเกมหนึ่งได้แล้วเหรอ
อืม
เออ
แล้วเราก็จำเป็นต้องใช้เขาด้วยในทีมชาติอะไรเงี้ยซึ่งทำไมมันคุยกันไม่ได้อะไรเงี้ยในมุมผมนะผมว่ามันคุยได้
อืม
มันต้องมีการบริหารจัดการได้แล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการมากกว่าตอนนี้สุดท้ายอย่างนัดชิงเนี่ยเรานำ 2-0แล้วเราปิดเกมไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราโดนเวียดนามเขาบี้ช่วงท้ายเราเห็นสภาพร่างกายนักบอลเลยว่ามันล้า
อืม อืม
อืม
แน่นอนเพราะมันเตะติดกันที่เตะ 3-4 เกมเล่นทีมชาติด้วยเล่นสโมสรด้วย มันยากครับที่จะไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่การบริหารจัดการมากกว่าจะระบบวิธีการโค้ชวังพี่วังจะเลือกใครเล่นหรือเล่นระบบไหนก็แล้วแต่สุดท้ายฟุตบอลมันแพ้ชนะกันได้หมด แต่ถ้าสมมติว่าร่างกายมันสมบูรณ์ทุกคน 100%
อ่า
เท่ากับที่เวียดนามเขาสมบูรณ์เนี่ยผมว่ามันถ้าออกมาแบบนี้มันด่ากันได้ครับ
อืมอืม อืม
ถ้าสุดท้ายการบริหารจัดการมันทุกอย่างมันพร้อมหมดเลยมีให้หมดเลยคุยกับสโมสรเรียบร้อยแจ้งเรียบร้อยเคลียร์เรียบร้อยสุดท้ายเล่นไม่ดีแพ้มันด่าได้ครับบ้านเราชอบคิดว่าเล่นให้ดีก่อน
อืม อืม
อืมอืม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยให้แต่ที่เมืองนอกมันไม่เป็นแบบนั้นครับ
เออ
ที่บอลยุโรปหรือบอลอาชีพเนี่ยเขาจะดูแลให้ดีที่สุดก่อนสุดท้ายเนี่ยมันพูดเรื่องการบริหารจัดการไม่ได้สุดท้ายมันด่านักเตะ
อืมอืม
ด่ามุมมองของคนในโค้ชในสนามได้แล้วถ้าอย่างนั้นนะ
อ่า
และหากตอนนี้คุณกำลังมองหาแนวทางฟุตบอลคัดเน้นๆ แบบไม่มีกั๊ก วิเคราะห์กันแบบสดๆ ลงให้ก่อนแข่งทุกคู่ ทั้งบอลสด เต็ง สเต็ป เรามีกลุ่มแนะนำเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย กลุ่มนี้นอกจากจะแจกแนวทางฟรีแล้ว ยังให้แม่น สถิติ win rate มากถึง 83%หากสนใจเข้ากลุ่มอย่ารอช้า แอดไลน์นี้แล้วทักแอดมินมาได้เลย